รถสภาพไปสวยขับดีสุดๆเลยค่ะ Honda Civic FB 1.8e vtec Gear Auto ปี 2013 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 329,000 บาทเท่านั้นค่ะ น่าใช้ค่ะคันนี้ฟรีดาวน์นะคะ ส่งแค่เดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นค่ะ ติดฟิล์มดำเรียบร้อยแล้วค่ะ สเกิร์ตรอบคันค่ะ เป็นเครื่องยนต์ VTEC นะคะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้า กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็กกุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ ผ่อน 7,000 บาท คนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ 14,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ มีเอกสาร warranty จากเว็บไซต์ One Two Car นะคะ Inspection รถเกรด A ค่ะ ผ่าน QC ตรวจสอบคุณภาพเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านหลังก็กว้างมากๆเลยนะคะ นั่งสบายสุดๆ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้แล้วจะติดใจนะคะ รถสภาพดีจริงๆค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @amp10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ